ผมชื่อกรณ์อายุ 27 ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ชีวิตไม่มีอะไรหวือหวานัก วันๆ วนเวียนอยู่แค่ทำงาน กินข้าว ดูซีรีส์ นอน แต่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ผมเริ่มมีอาการแปลกๆ เหมือนเหนื่อยง่าย ใจสั่น มือสั่น เหงื่อแตกตอนกลางคืน จนสุดท้ายวันหนึ่ง ผมก็เป็นลมกลางที่ทำงาน ผมถูกพามาส่งโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มันเป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ที่คนไข้แน่นตลอดเวลา ต้องนั่งรอคิวเป็นชั่วโมง แม้แต่ห้องพักผู้ป่วยก็แน่นจนหาห้องเดี่ยวแทบไม่ได้ พยาบาลบอกว่าผมต้องนอนพักอย่างน้อย 2-3 คืน เพื่อให้หมอเช็คร่างกายละเอียด แน่นอน ผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรพอจะนอนห้องเดี่ยวได้ พยาบาลพาผมไปยังห้องรวมพิเศษ ที่ภายนอกดูเก่าโทรมเพราะเป็นตึกอาคารเก่า ชั้น 9 โดดเดี่ยวของอาคารหลังหนึ่ง ที่แยกออกมาจากตึกใหญ่ ในห้องมีเตียงสองเตียง เตียงด้านซ้ายติดหน้าต่าง และเตียงขวาติดกำแพง ผมถูกพาไปนอนเตียงซ้าย เพราะอีกเตียงมีผ้าห่มกองพับอยู่บนที่นอน ดูเหมือนจะมีคนเคยนอน หรืออาจจะมีคนกลับมาในคืนนี้ วันแรกยังไม่มีอะไรครับ พยาบาลเข้ามาวัดไข้ตามเวลา ผมนอนดูมือถือจนหลับไปด้วยอาการอ่อนเพลีย ตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้ว แต่คืนนั้นเองที่ทุกอย่างเริ่มแปลกไป เวลาประมาณตี 2ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่าง แกรก แกรก เสียงเหมือนพลาสติก หรือถุงอะไรสักอย่างถูพื้นเบาๆใต้เตียง ผมลืมตาขึ้นมา มองไปรอบห้อง มืดสนิท นอกจากแสงไฟสลัวจากไฟฉุกเฉินบนเพดาน ไม่มีแสงอะไรอีกเลย เสียงนั้นเงียบไปแล้ว ผมนึกว่าอาจเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือพยาบาลลากอะไรผ่านหน้าห้อง เลยไม่ได้คิดมาก หลับต่อ คืนที่สอง เสียงนั้นกลับมาอีก แต่ครั้งนี้ชัดและยาวกว่าเดิม แกรก แกรก แกรกแกรก เหมือนมีบางอย่างกำลังคลานอยู่ใต้เตียง หรือขยับถุงอะไรสักอย่างในห้อง พอผมขยับตัว เสียงนั้นก็มีเงียบกริบ พอผมแน่ใจว่าเงียบ ผมลองกระซิบเบาๆว่า มีใครอยู่ไหมครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีแม้แต่เสียงแอร์ จนรู้ตัวอีกที ผมก็เผลอหลับไป ตอนเช้า ผมถามพยาบาลว่า เมื่อคืนมีใครเข้ามาหรือเปล่าครับ พยาบาลมองหน้าผมงงๆก่อนตอบว่า ไม่มีนะคะ เตียงข้างๆ ยังไม่มีใครมาเลยค่ะ ว่างอยู่ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ ผมขมวดคิ้ว เพราะเมื่อคืนผมจำได้ว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนอยู่ข้างๆ แต่ก็คิดว่าอาจหูฝาด เย็นวันนั้น มีชายวัยกลางคนเดินเข้ามาในห้อง เขาดูโทรมใส่เสื้อคนไข้โรงพยาบาล ท่าทางให้ค่อยแข็งแรง นั่งลงที่เตียงข้างๆ โดยไม่พูดอะไร ผมพยายามทัก สวัสดีครับ เขาหันมามองผมแป๊บเดียว แล้วหันกลับไป ไม่ตอบอะไรเลย ผมรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เปิดไฟ ไม่พูด ไม่แม้แต่จะไอ หรือขยับตัว เตียงข้างๆ นั้นเงียบสนิททั้งคืน แต่เสียงแกรกนั้นกลับมาอีก แกรก แกรก แกรกแกรก และครั้งนี้เสียงมันไม่ใช่จากใต้เตียง มันมาจากบนเตียงข้างๆ ผมหันไปช้าๆ เพื่อดูว่าเขาทำอะไร แต่เตียงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่เตียงข้างๆ ไม่มีชายคนนั้น ไม่มีใครเลย ผมตื่นมาตอนเช้าด้วยความกระวนกระวาย เดินไปถามพยาบาลเวรเช้าอีกครั้ง เมื่อคืนคนไข้ข้างๆผม หายไปไหนครับ พยาบาลทำหน้าตกใจเล็กน้อย เมื่อคืนเนี่ยเหรอคะ ไม่มีคนไข้นะคะ เตียงนั้นยังว่างอยู่ ไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ แต่เมื่อวานตอนเย็น ผมเห็นเขาเดินเข้ามานั่งเลยนะครับ ผมทักเขาแล้ว เขาเงียบ ไม่พูดอะไรเลย ผมเริ่มเสียงสั่น พยาบาลหยิบแฟ้มเวรออกมาเปิดดู บันทึกชัดเจนว่าเมื่อคืนไม่มีการรับคนไข้ใหม่ ห้องนั้นว่างอยู่ เธอหันมามองหน้าผม แล้วพูดเสียงเบา แต่คุณเป็นคนที่สอง ที่บอกว่าเห็นผู้ชายคนนั้น ผมขมวดคิ้ว คนที่สองเหรอครับ เธอพยักหน้าเบาๆก่อนพูดเสียงแผ่ว เดือนที่แล้วมีคนไข้ที่พักอยู่ห้องนี้ เห็นเหมือนกัน ชายอายุประมาณ50เดินเข้ามานั่งบนเตียงตอนเย็น พอเช้าก็ไม่มีใครอยู่ เย็นวันนั้น ผมแอบถามภารโรงที่เดินมาทำความสะอาดห้อง ลุงภารโรงถอนหายใจ แล้วพูดว่า อ๋อ ห้อง 920 ใช่ไหม เตียงด้านหน้าต่าง เตียงตรงนั้นเคยมีคนไข้ตายกลางดึกเมื่อหลายปีก่อน ตายแบบที่ไม่มีใครรู้ตัว จนเช้าถึงจะรู้ น่ากลัวตรงที่ว่าก่อนตาย เขาขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็พยายามเคาะเตียงเบาๆเพื่อขอความช่วยเหลือ เสียงแกรก แกรก ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าคือเสียงอะไร คืนนั้นผมพยายามข่มตาหลับ ทั้งที่ใจเต้นแรง ผมหันหน้าออกจากเตียงข้างๆ ไม่อยากเผชิญหน้ากับเขา แต่สักพัก เสียงนั้นก็มาจริงๆ แกรก แกรก เคาะ แกรกแกรก
ผมพยายามไม่ขยับ ไม่ลืมตา หวังว่าเขาจะหายไป แต่แล้วเสียงฝีเท้ากลับค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เตียงผม ทีละก้าว ทีละก้าวก่อน ช่วยด้วย เสียงกระซิบอยู่ข้างหูผม
หลังจากคืนนั้น ผมก็แทบไม่ได้นอนอีกเลย เสียงกระซิบ เสียงกรอบแกรบ เสียงฝีเท้าที่ไม่มีร่าง มันยังอยู่ที่นั่น อยู่ในความมืด อยู่ข้างเตียงผม และบางคืน ผมรู้สึกได้ว่า เขายืนอยู่ข้างเตียง แต่ผมไม่กล้าลืมตาดู กลัวว่าถ้าผมลืมตามาแล้วเห็น จะไม่มีทางลืมภาพนั้นได้ไปตลอดชีวิต ผมขอย้ายห้อง แต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีห้องว่าง พยาบาลคนเดิมแนะนำให้ผมสวดมนต์ก่อนนอน เธอพูดเสียงเบาเหมือนไม่อยากให้ใครได้ยิน แล้วก็กระซิบเสริมว่า เขาจะไม่ทำอะไรคุณ ถ้าคุณไม่สนใจเขาคำแนะนำนั้นใช้ไม่ได้เลยในคืนนั้น คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นพักๆ ห้องที่ผมอยู่ไม่มีหน้าต่าง เป็นผนังทึบที่เย็นเฉียบจากอากาศฝน ผมข่มตาหลับ ทั้งที่เสียงฟ้าร้องดังเป็นระยะ เวลาประมาณตี 2กว่า เสียงเดิมก็ดังขึ้น แกรก แกรก เคาะ เคาะ แต่ครั้งนี้มันดังขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนเคาะบนที่นอน เคาะที่ขาเตียงผม ผมสะดุ้งสุดตัว ลืมตาขึ้นทันที แล้วผมก็เห็นเขา เขายืนอยู่ข้างเตียงผมจริงๆ ไม่ใช่ในเงา ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นชายร่างสูงในชุดคนไข้เก่า เปลือย หน้าซีดเผือด ดวงตาโปน กลวงโบ เหมือนจะหลุดออกจากเบ้า ปากแห้งๆ แต่ขยับพูด ช่วย ช่วยด้วย ผมช็อกจนขยับตัวไม่ได้ เขายืนอยู่อย่างนั้น นิ่ง ๆ เหมือนรอผมตอบอะไรบางอย่าง มือของเขาค่อยๆยื่นมา แตะที่ผ้าห่มผม เบาๆ เย็นจัด เหมือนน้ำแข็ง ผมหลับตาทันที สวดบทสวดในใจรวดเร็วแทบพูดไม่ทัน ผมได้ยินเสียงเขาหายใจแรง ใกล้หู เหมือนหายใจรดตรงๆ พวกเขาทิ้งฉัน อย่าทำเหมือนกัน แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป ผมไม่รู้ว่าผมหลับไปได้ยังไง แต่ตื่นมาอีกที แสงแดดส่องผ่านประตูห้องเข้ามาแล้ว ไม่มีเขา ไม่มีเสียง แต่มีคราบน้ำเป็นรอยเท้าขนาดผู้ใหญ่ เหยียบบนรอบเตียงผม ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีใครเดินเข้ามา วันนั้นผมตั้งใจเดินไปหาหัวหน้าพยาบาลตึก ผมเล่าเรื่องทั้งหมด แม้จะกลัวว่าจะโดนมองว่าเพ้อเจ้อ แต่พอพูดจบ เธอกลับนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เตียงข้างๆนั้น เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรง เธอหยิบเอกสารแฟ้มเก่ามาให้ดู คนไข้ชื่อว่าสุทธิชัย อายุ 54 ปี ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งตัว ไม่มีญาติเยี่ยมเลย นอนอยู่เตียงขวาห้องนี้ จนวันหนึ่ง เขาก็เสียชีวิตกลางดึก แต่ที่น่าสลดก็คือ เขาตายเพราะขาดอากาศหายใจ จากการที่เตียงมีปัญหา และพนักงานเวรดึกไม่สนใจ คืนที่เขาตาย เขากดกริ่งเรียกหลายครั้ง แต่ไม่มีใครตอบ เสียงเคาะเบาๆที่คุณได้ยิน อาจเป็นเสียงเดียวที่เขาพยายามทำเพื่อให้มีใครช่วย ผมนั่งฟังตัวแข็งไปหมด เพราะนั่นหมายความว่า เขาตายทั้งที่ยังมีสติ แต่พูดไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ เขารับรู้ว่าตัวเองกำลังตาย แต่ไม่มีใครช่วยได้เลย ผมเริ่มค้นหาเรื่องเล่าอื่น ๆ ที่คล้ายกัน ปรากฏว่าในฟอรัมหนึ่ง มีคนเคยโพสต์ถึงชายใส่ชุดคนไข้ที่ยืนอยู่ข้างเตียงผู้ป่วยในตึกเก่า เขามักจะมาในคืนที่ฝนตก พูดคำเดิม ช่วยด้วย บางคนที่เห็นเขาจะมีอาการหลอนจนต้องย้ายโรงพยาบาล บางคนบอกว่า ถ้าคุณเมินเขา เขาจะยิ่งมาหา แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ มีคนหนึ่งบอกว่า อย่าให้เขาขึ้นเตียงของคุณได้เด็ดขาด คืนนั้น ผมพยายามนอนโดยเปิดไฟนอน และเปิดบทสวดในมือถือ แต่ช่วงประมาณตี 3มือถือดับไปดื้อๆ ทั้งที่แบตเต็ม ไฟห้องก็กระพริบเหมือนจะดับ แล้วผมได้ยินเสียงเตียงข้างๆ ลั่นเอียด เสียงเหมือนใครสักคนกำลังปีนขึ้นเตียง ผมหยุดหายใจ หูฟังเสียง เอียด เอียด แกรก แกรก แล้วมันก็มาถึงขอบเตียงผม ผมหลับตาแน่น ไม่กล้าหัน ไม่กล้าขยับ แต่มันช้าไปแล้ว เพราะเขาขึ้นเตียงผมแล้วจริงๆ ผ้าห่มของผมกำลังถูกกดลงทีละนิด ทีละนิด เหมือนมีคนนอนทับอยู่ข้างๆ เสียงหายใจหนักๆดังข้างหู กลิ่นเน่าจากร่างเปลือยลอยคลักคลุ้ง เขากระซิบอีกครั้ง ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว เช้าวันต่อมา ผมอ้อนวอนหมอให้เซ็นอนุญาตให้กลับบ้าน ไม่ตรวจอะไรต่อ ไม่อยากอยู่แล้ว หมอยอมเซ็น เพราะสภาพจิตใจผมย่ำแย่จนเริ่มมีอาการหวาดกลัวขั้นรุนแรง ก่อนกลับ ผมแอบเดินไปที่ห้องข้างๆ ซึ่งมีป้ายติดว่า งดใช้งานชั่วคราว ผมแง้มดูประตู เตียงขวายังอยู่ที่เดิม มีผ้าห่มพับเรียบร้อย และข้างเตียงมีกล่องพลาสติกเล็กๆ วางอยู่ เป็นกล่องเก็บข้าวของผู้ป่วยเก่า ในนั้นมีรูปถ่ายซีเปียของผู้ชายคนหนึ่ง ในชุดคนไข้กำลังยิ้มจางๆให้กล้อง เขาคือคนเดียวกับที่ผมเห็นข้างเตียงผมทุกคืน ผมกลับบ้านมา แต่ทุกคืน ผมก็ยังฝัน ฝันว่าเขายืนอยู่ข้างเตียง ฝันว่าเขาเดินวนอยู่รอบที่นอน และบางครั้งผมตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วรู้สึกได้ว่า เตียงของผมมีน้ำหนักบางอย่างกดทับอยู่ แม้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่บางสิ่งก็ยังตามมา คุณเชื่อเรื่องวิญญาณไหม บางทีเขาอาจไม่ได้ผูกกับเตียง แต่ผูกกับใครก็ตาม ที่เคยได้ยินเสียงเขา แล้วไม่ยื่นมือช่วย